Hot_Sport สวัสดีครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน 2565 ศึกฟุตบอล เอฟเอ คัพอังกฤษเชลซีพบกับคริสตัลพาเลซบอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามกีฬาเวมบลีย์สเตเดียมเวลา 22:30 น.เป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์จากทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มนะครับแลกเปลี่ยนทัศนฟุตบอลเกี่ยวกับฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีๆเลยครับผมสภาพความพร้อมของเชลซีสิงโตน้ำเงินครามเชลซีทีมอันดับที่ 3 ของศึก Premier League อังกฤษหลังจากพลาดท่าพ่ายคาบ้าน 2 นัดรวดพวกเขาก็กลับมาคว้าชัยได้ 2 นัดติด เมื่อบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 6-0 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ก่อนล่าสุดจะบุกไปชนะเรอัลมาดริดด้วยสกอร์ 3-2 หลังต่อเวลาพิเศษในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาทว่าเชลซีกลับต้องเป็นฝ่ายอกหักตกรอบไปหลังแพ้สกอร์รวม ส่วนผลงานในรายการนี้นะครับพวกเขาผ่านเข้ารอบตัดเชือกมาด้วยการบุกเอาชนะมิดเดิลสโบด้วยสกอร์ 2-0 ในรอบที่แล้วสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้โทมัสทูเคิลจะหมดสิทธิ์ใช้งานเบนชิเวลกับคำลำฮัสซันโอดอยที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนในรายงานของโรเมลูลูกากูกับลอสบัคลีย์ยังต้องรอทดสอบความฟิตขณะที่แกนหลักตัวอื่นต่างสมบูรณ์นะครับพร้อมลงสนามทั้งหมด เกมนี้สิงห์บลูจะเป็นระบบ 3-4-1-2 แนวรับ 3 คนประกอบด้วยเทโวชาโลบา ติเอโกซินวา และอันโตนิโอลูดิเกอร์ วิงแบ็ก2ฝั่งใช้งานลีสเจมกับมาร์กอสอลองโซส่วนมิดฟิลด์คู่กลางใช้เอ็นโกโลกองเต้ยืนคุมเกมร่วมกับจอร์จินโยโดยมีเมสันเมาส์คอยสร้างสรรค์เกมลุกให้กับติโมเวนเนอร์และคายฮาวแบตเป็นตัวจบสกอร์สภาพความพร้อมของคริสตัลพาเลซปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซทีมอันดับที่ 13 ของศึก Premier League อังกฤษหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเอาชนะ 5 เสมอ 2 ไม่แพ้ใคร 7 นัดติดต่อกันจากทุกรายการ ล่าสุดพวกเขาก็พลาดท่าบุกไปพ่ายให้กับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ 1-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว ขณะที่ผลงานในศึกของถ้วยนี้คริสตัลพาเลซเปิดบ้านถล่มเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้แบบขาดลอย 4-0 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ปาทริกเวียร่าจะช่วยใช้งานนาธานเฟอร์กูสันที่ยังมีอาการบาดเจ็บรวมทั้งคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่ไม่สามารถลงสนามพบกับต้นสังกัดที่แท้จริงได้ หลังจากพาเลซได้ทำเรื่องขอไปยังเชลซีแต่ถูกปฏิเสธ นอกจากนั้นยังต้องรอทดสอบความฟิตของไมเคิลโอลิเซ่ไทลิกมิเชลและวิลฮิวส่วนแข้งรายหลักตัวอื่นนะครับยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนาม คาดว่าปราสาทเรือนแก้วจะมาในระบบ 4-3-3 แผงหลัง 4 คนประกอบด้วยนาธาเนียลคายโจอาคิมแอนเดอร์เซนมาร์เกฮีและโจเอลวอร์ดส่วนแดนกลางใช้งานเจมส์แม็กอาเธอร์ซีกูคุยเต้และเจฟฟี่ชุบยืนคุมเกม โดยมีจอร์แดนอายิวชองฟิลิปมาเตต้าและวิลฟีดซาฮาคอยสร้างสรรค์เกมลุกในแดนหน้า ผลงานการพบกันนะครับ3นัดล่าสุดบนเวที Premier League วันที่ 10 เมษายนปี 2021 คริสตัลพาเลซพ่ายเชลซีด้วยสกอร์ 1-4 นัดที่ 2 วันที่ 14 สิงหาคมปี 2021 เชลซีชนะคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ 3-0 และนัดที่ 3 วันที่ 19 กุมภาพันธ์ปี 2022 คริสตัล พาเลซพ่ายเชลซีด้วยสกอร์0-1 ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเชลซีลงแข่งจากทุกรายการ ชนะ 3 แพ้ 2 เสมอ 0 และผลงาน 5 นัดหลังสุดของคริสตัล พาเลซลงแข่ง 5 นัดจากทุกรายการ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ศึกลอนดอนดาร์บี้ที่มีตั๋วชิงชนะเลิศเป็นเดิมพันฝั่งของสิงโตน้ำเงินครามแม้ว่าจะกลับมาคว้าชัยได้ 2 นัดติด แต่พวกเขากลับต้องกระเด็นตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์ยุโรปไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนปราสาทเรือนแก้วสามารถทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมาอย่างน่าประทับใจ แม้ว่าเพิ่งจะสะดุดพ่ายในเกมล่าสุดก็ตาม เกมนี้หากเปรียบเทียบศักยภาพของขุมกำลังกันแบบตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วคงเป็นเชลซีที่เหนือกว่าพอสมควรทว่าการที่พวกเขาเพิ่งเดินทางไปทำศึกหนักที่สเปนมาถึง 120 นาที เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อสภาพร่างกายและความฟิตของนักเตะไม่มากก็น้อย อีกทั้งยังเชื่อว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีหนนี้คริสตัล พาเลซจะมาแบบสู้ขาดใจแน่นอนพอมาถึงจุดนี้คงต้องบอกว่าพวกเขาไม่มีอะไรจะเสียและไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว คาดว่าเกมนี้ไม่ใช่งานง่ายของสิงห์บลูแน่ ยิ่งหากว่าพวกเขาไม่สามารถทำประตูขึ้นนำได้ก่อนจนเหลือเวลาน้อยลงไป สภาพร่างกายของนักเตะปราสาทเรือนแก้วที่สดและสมบูรณ์กว่า ก็จะยิ่งช่วยให้พาเลซได้เปรียบกว่าในช่วงท้ายทำให้มองว่ามีความเป็นไปได้ไม่น้อยเลย ที่เกมจะสูสี และอาจจะต้องยืดเยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ แต่อย่างไรก็ดีสุดท้ายแล้วก็ยังเชื่อว่าโอกาสที่เชลซีจะผ่านเข้ารอบไปชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลในศึกถ้วยฟุตบอลอีกรายการหนึ่งก็ยังมีมากกว่าอยู่ดี และผลสกอร์ที่คาดในค่ำคืนนี้นะครับแอดขอฟันธงสกอร์นะครับเชลซีเสมอกับคริสตัล พาเลซด้วยสกอร์1-1 และต่อเวลาพิเศษเชลซีเอาชนะด้วยสกอร์2-1 ฟันธงครับผม แล้ววันนี้เลยครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงเชลซีจะสามารถคว้าชัยชนะและเข้าไปชิงกับลิเวอร์พูลได้อีกครั้งไหมครับ วันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับถ้วยใบนี้นะครับ FA คัพอังกฤษเชลซีนะครับหรือว่าคริสตัล พาเลซคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับแอดอยากตอบคอมเมนต์และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot_Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ